มีนะคะในเรื่องของเขาเรียกว่าคุณสมบัตินะสร้างความโชคดีให้กับตัวเรานะคะมาดูกันค่ะคนที่มีคุณสมบัติเหล่านี้นะคะมักจะเป็นคนที่โชคดีเสมอๆนั่นก็คืออันแรกสุดนะคะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่า รอยยิ้มค่ะวันนี้คุณได้ยิ้มให้กับตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันคะอยากจะบอกว่าคนโชคดีส่วนใหญ่แล้วนะคะมักจะเป็นคนอารมณ์ดีนะมักจะยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอเพราะฉะนั้นนะคุณสมบัติข้อนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะจงยิ้มให้กับตัวเราเองและจงยิ้มให้กับผู้คนรอบข้างเสมอๆนะคะส่วนข้อที่สองเป็นในเรื่องของนะคะเขาเรียกว่าจงอยู่ห่างคนที่นะคะคิดลบเพราะอย่าลืมนะคะคนที่มีความคิดลบๆเนี่ย เขามักจะพ่นเขาเรียกว่าสิ่งไม่ดีคิดไม่ดีนะหรือคำพูดไม่ดีเนี่ยออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เรานะก็จะรู้สึกไม่ดีไปด้วยเพราะฉะนั้นความโชคดีที่จะทำให้เราหรือว่านะคะจะดึงดูดเข้ามาสิ่งต่างๆนะเรื่องราวดีๆผู้คนดีๆเนี่ยก็กลับ ที่จะเปลี่ยนนะคะคือไม่สามารถดึงดูดสิ่งเหล่านี้ได้นั่นเองจงอยู่ห่างคนคิดลบเข้าไว้นะคะนั่นคือคุณสมบัติข้อที่สองส่วนคุณสมบัติข้อที่สามเป็นในเรื่องของการมองโลกในแง่ดีวันนี้นะคะต้องเป็นคนที่คิดดีคิดบวกนะคะอย่าลืมนะคะคิดดียิ่งคิดดีคิดบวกมากเท่าไหร่ชีวิตเราจะสังเกตเห็นนะคะว่าจะได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะไม่ว่าผู้คนสถานการณ์นะคะเรื่องราวต่างๆมักจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของเราเสมอๆและคุณสมบัติข้อสุดท้ายข้อที่สี่เป็นในเรื่องของการแต่งตัวให้ดูดีนะคะเพราะอย่าลืมนะคะผู้คนต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วมักจะมองหรือตัดสินคนนั้นจากการเขาเรียกว่าเปลือกนอกหรือเพียงแค่การแต่งกายเพียงภายนอกนั่นเองดังนั้นวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะนี่คือสี่คุณสมบัติที่จะเสริมสร้างให้เรานั้นเป็นคนโชคดีได้ครูก็มาแบ่งปันนะคะถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะและคราวหน้าจะมีอะไรมาแบ่งปันนะสาระดีๆที่จะให้ความรู้กับทุกๆคนนะคะ ก็ติดตามกดติดตามช่องไว้นะคะและนะฝากติดตามนะคะเพจครูไออสังหาด้วยนะคะเป็นเรื่องของการที่จะเรียนรู้นะท่านใดที่สนใจในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของอสังหาหรือจะเป็นการลงทุนอสังหาหรือจะมีเรื่องของการขายฝากหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะสามารถไปติดตามครูได้ที่เพจครูไออสังหานะคะและคราวหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ